กลับมาพบกันอีกครั้งกับอุณหภูมิที่ร้อนระอุประดุจไฟบรรลัยกันกับยูนิตใหม่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux กับ Orange Triadian ครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราอยู่กันใน Skibidi Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับผม Exclusive ตัวนี้มีความสามารถไม่ธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ status กันก่อนก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดของเขาแบบจริงๆจังๆภายใน map กันนะครับ เริ่มต้นที่ ดี พี เอส หนึ่งพันห้าร้อย ครับ อัพ max สี่หมื่น ครับ damage เริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย อัพ max สองหมื่น ครับ รัศมีการโจมตี สามสิบ อัพ max สี่สิบ cooldown หนึ่งวิ อัพ max ศูนย์จุดห้า ครับ ในส่วนของ status ทำออกมาได้ดีประมาณหนึ่ง แต่ยังไม่หมดแค่นี้ครับ เพราะว่าเขามี passive กับความสามารถ skill ด้วยนะครับผม passive เนี่ยจะเป็น combustion นะครับ combustion ครับเพื่อนๆ จะเป็นการ burn ไฟ toilet นะครับผม แต่ว่า burn ไฟนี่มันแปลกๆนะ ติดไฟ toilet เนี่ย เดี๋ยวผมจะว่าให้ฟังอีกทีหนึ่งภายใน map ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ skill นะครับผม Magma Pillar เนี่ยจะเป็นการ summon เสาออกมานะครับ แล้วเสานี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับ toilet แล้วก็ stun toilet ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ เพื่อนๆ ต้องบอกก่อนเลยว่าเรานั้นแค่เลเวลหกอยู่ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้เห็นท่าไม้ตายนะครับ เราจะต้องไปเก็บภายใน map กันเอานะครับ ผมคิดว่าน่าจะเก็บถึงเลเวลสิบอยู่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของเขากันนั้น มี สามพัน ไปจัดกันก่อนดีกว่า ผมว่าเราจะต้อง rolling ก่อนนะครับผมขอแบบ sniper เพราะ sniper นี้มันจะดีกับ unit ตัวนี้มากครับ เพื่อนๆ เนื่องจากว่ารัศมีการโจมตีของเขาอัพ max แล้ว สี่สิบ เองนะครับผม ไอตัวเนี้ยอัพ max เจ็ดสิบ เพื่อนๆดูดิ Godly Counter Titan เนี่ยมันห่างจากอันนี้เท่าหนึ่งเลย มีตัวไหนที่แบบ สี่สิบ บ้างไหม Secret Agent สี่สิบห้า ได้ buff sniper ไปอัพ max ก็จะกลายเป็น เก้าสิบ แสดงว่าอันนี้อยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ ถ้าได้ sniper นะ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับผม buff sniper จาก สามพัน gem สอง นาทีที่แล้วตอนนี้เหลือ สี่ร้อย ครับผมคุ้มปะเนี่ยเดี๋ยวผมวางตัว slow แล้วก็ตัวฟาร์มเงินอัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะเรียกเขาออกมาใช้งานให้ดูนะครับ โอเค อัพแค่นี้ก่อนมาดูเขากันครับผมน้องส้มใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน สองพัน นะครับเพื่อนๆผมจะวางเขาไว้ตรงนี้นะสำหรับน้องส้มเรานะครับผม เรียกซะน่ารักเลยนะครับ และนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นปะรัศมีการโจมตี หกสิบ ว้าวใช้ได้อยู่นะ พอได้ buff snipe มาแล้วเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ จากปกติเล่นยากเนี่ยเพื่อนๆ การ burn ไฟของเขานะครับผมถ้าดูทันนะเมื่อสักครู่ต้องให้เขาตีพวกตัวเล็กๆนะครับผมโอเค งั้นผมอัปเกรดให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับ เงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง สองพันห้าร้อย นะครับ ผมกดอัปเกรดไปเลเวลสองมา รู้สึกว่า character ของเขาน่าจะเหมือนเดิมนะ ผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนไปถึงเลเวลสุดท้ายเลยนะครับ จากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงินในการอัปเกรด ห้าพัน ครับผม จากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงินในการอัปเกรด หมื่น ครับ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดไปเลเวลสี่ เรากลับมาอัพตัวฟาร์มเงินกันก่อน ผมอัปเกรดหมดแล้วใช่ไหม Scientist Cameraman max หมดแล้วครับ โอเค เรากลับมาอัปเกรดน้องส้มกันต่อครับผม จากเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับ ใช้เงิน หมื่น ครับผม ผมอัปเกรดไปเลเวลสี่มาครับ ยังไม่ max นะ เขาจะ max อยู่ที่เลเวลห้านะครับ จากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงินในการอัปเกรด หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผม และอัปเกรดเป็นเลเวลห้าครับ max รัศมีการโจมตี แปดสิบ เฮ้ย ผมคำนวณพลาด ผมบอกเพื่อนๆว่า แปดสิบห้า ใช่ป่ะ ตอนต้นเกมนะครับผม อันนี้ห่างจาก Secret Agent สิบ เลยนะ ของ Secret Agent เนี่ย เก้าสิบ แต่ว่า แปดสิบ ก็โอเคแล้ว แปดสิบ ก็ครอบคลุมตรงนี้แล้วนะครับผม ถ้าผมวางด้านหลังอีกตัวหนึ่งก็จะไม่ครอบคลุมด้านบนใช่ป่ะ รัศมีการโจมตีอัพ max น่าจะมาไม่ถึงตรงนี้นะครับ งั้นถ้าจะวางเพิ่มต้องวางบริเวณด้านหน้า แต่ว่าวางด้านหน้าอีกไม่ได้นะครับ เราติดตัว slow เว้นแต่ว่าเราจะขยับตำแหน่งตัว slow โอเค พูดแล้วก็ขยับเลยดีกว่าครับผม ขายทิ้งก่อนนะ วางเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็อัปเกรดไปให้ max ครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นเราก็จะได้กด skill กันแล้วครับผมเพื่อนๆเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเหลือพันกว่านะครับผม ตอนนี้เหลือไม่ถึงพันแล้วมั้ง ในระหว่างที่รอเราก็วาง unit ไปเพิ่มครับผม ไฟของเขาแบบที่ผมบอกเพื่อนๆมาตอนต้นคลิปนะครับผมว่าไฟของเขาเนี่ยมันแปลกๆ ทุกคนลองสังเกตดู ถ้าเป็น toilet ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมไฟของเขาเนี่ยสามารถ burn จัดการได้ดีครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกตัวใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่าไฟของเขามันไม่ค่อยติดนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้คิดไปเองหรือเปล่านะครับผมไฟของเขามันจะเป็นการโจมตีแบบ splash นะครับผมแต่ว่าการโจมตีของเขาจริงๆเนี่ยจะเป็น damage เดี่ยวนะ คนละส่วนกันนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้ พวกบอสตัวถึกๆออกมาเนี่ยลองสังเกตดูที่ toilet นะครับผมว่าการโจมตีจริงๆจะเป็น damage เดี่ยวนะครับแต่ว่าที่เห็นตายเยอะๆเนี่ยอันนี้มันเป็นไฟแบบ splash นะครับผมเห็นปะอันนี้ยังไม่ใช้งานได้ดีอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกบอสเนี่ยไฟไม่ค่อยติดไม่รู้ทำไมนะครับเพื่อนๆเอ้าเลเวลสิบแล้วนะครับผมตอนนี้ skill ของเราพร้อมแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ พร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง แม็กมามาครับผมปึ๊บ เอาเมื่อกี้ใช้แล้วใช่ไหม <laughs> ดูไม่ทัน เอาใหม่สิสาม สอง หนึ่งฮึบนี่โอ้ว้าว นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เป็นเสาหินออกมานะครับผมแล้วก็ stun toilet ด้วย แต่ว่า skill เขาเร็วมากเลยนะ กดปุ๊บคือใช้ปั๊บเลยอะว่าแต่ cooldown เขากี่วิเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตนะครับเพื่อนๆ น่าจะหกสิบใช่ไหม ถ้าดูไม่ผิดน่าจะหกสิบนะครับ เดี๋ยวเรารอกดใหม่พร้อมๆกันใน wave ที่สี่สิบนะครับผม เพราะว่า wave ที่สี่สิบเนี่ยมันจะมีเจ้าตัวลบ unit มานะครับผม ตอนนั้นเตรียมตัวกด skill กันแบบรัวๆได้เลย wave ที่สี่สิบครับผม ผมวาง unit สิบสองตัวนะครับเพื่อนๆ เตรียมตัว skill ครับผม เสามงคลมา สาม สอง หนึ่ง ปั๊บกดเลยครับ ไม่ต้องรีรอครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวโดนลบ unit กดไปอีกครับผม มันจะ stun เราแล้ว กดไปอีกครับผม ต้นที่สี่มาครับ เสามงคลต้นที่ห้าไปอีกครับ ต้นที่หกเตรียมตัว ต้นที่หก สาม สอง หนึ่ง ต้นที่หกไป แล้วก็ต้นที่เจ็ดอีก มองไม่เห็น skill ตายไหมโอ้โหไม่ตายมันอยู่นี่ยังถึกกับเพื่อนๆดูดิขนาดตัวติดไฟนะแล้วมาลบ unit เราไปสองตัวโอ้โหแต่ไม่เป็นไรยังได้อยู่ครับผมดีกว่าลบสามตัวสองตัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆเราก็วางใหม่ครับ skill เสามงคลเอาไม่อยู่เจอตัวลบ unit <laughs> ผมจะต้องวางตัว slow เพิ่มเดี๋ยววางตัว slow เพิ่มด้านหลังดีกว่ากด skill เสามงคลไปโอเค ตัวนี้มันใหญ่อะเพื่อนๆพอผมจะกด skill ต้องทำหน้าจอแบบนี้นะครับผมทุกคนจะได้เห็น skill กันแบบชัดๆเนี่ยถ้าเข้าไปใกล้ๆแล้วกดดูนะ ปุ๊บเนี่ยเอ้ยแบบนี้ก็เห็นอยู่นะแต่ที่ว่าไม่เห็นเมื่อสักครู่สงสัยผมติดปีกเขาแน่เลยน่าจะใช่แหละเราน่าจะติด hitbox ปีกนะครับผมหน้าจอเกมมันก็เลยซูมเข้ามาแบบนี้เพื่อนๆตอนแรกที่ผมกด skill อะ ตรงนี้เหมือนจะหลุดเลยครับผมผมว่าเสามงคลเอาไม่อยู่ต้อง Godly มาแล้วงานนี้ <laughs> Godly Godly เปิด ulti มาครับผมต้องใช้ skill แบบนี้เอ้าวุดแล้วทำไม Godly ไม่ตีตัวนี้ล่ะ เอา เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับ Godly ผมหยุดเวลามาโอเคไม่ใช่หยุดเวลาแช่แข็งเราต้องกด skill รัวๆแล้วทุกคนเฮ้ยมีตัวไหน cooldown เสร็จแล้วบ้างเอ้ยเอ้ยตัวนี้ตัวนี้เอ้ยเอ้ยไม่ใช่กดขายนะเออกดอีกโอเคด้านหลังจัดการได้อยู่ใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ wave ที่สี่สิบสี่นะครับผม ตอนนี้ผมวาง unit max แล้วนะครับผมถ้าไม่วาง Godly เนี่ยบอกเลยว่าเมื่อสักครู่ toilet เต็มหน้าจอแน่นอนครับ มี Godly มาช่วยแบบสบายขึ้นเยอะเลยอะยังไงเคาน์เตอร์ไททันก็เป็นหนึ่งในตัวที่มีความสามารถโหดที่สุดอยู่นะสำหรับผมนะทุกคนผมว่า skill เขามันค่อนข้างมีประโยชน์เลยอะใครที่จะใช้ skill ของน้องส้มแล้วสเปคมือถือไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยว่าระวังด้วยนะครับผมเพื่อนๆคอยดูนะสาม สอง หนึ่งปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มีอาการ frame rate ตกนะครับผมเพื่อนๆ เห็นได้ชัดเจนเลยว่ากระตุกเมื่อกี้บอกได้คำเดียวครับงานนี้ Godly แบกครับผม <laughs> บอสออกมาแล้วเพื่อนๆ wave ที่ห้าสิบแล้วนะครับ Necromancer Necromancer เจอ Godly กด skill ไปแป๊บเดียวครับละลาย เอช พี จากนั้นตามด้วยเสามงคลตุ้มหนึ่ง สอง สาม และ เข้าเข้ามาในวงอีกนิด สี่เออห้า โอเคเรียบร้อยแค่ห้าพอไม่ต้องหกนะครับผมและทั้งหมดนี้คือรีวิว Orange อะไรนะชื่อ ลืมชื่อเรียกแต่น้องส้มเพลินไปหน่อยนะครับผมก็ถือว่าเป็น exclusive อีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับผมแต่ถามว่าความสามารถมันเท่า Godly ไหมผมว่ายังห่างชั้นกับ Godly อีกเยอะอีกหลายตัวนะครับแต่โดยภาพรวมผมให้แปดเต็มสิบครับและคลิปนี้ก่อนจากการไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปและที่สำคัญเลยผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ